แนวคิดและปรัชญาของ การสร้าง บริษัท canon นะครับ ก็ง่ายๆก็คือเข้าใจในถึงชีวิต และวิถีของผู้บริโภคณปัจจุบันหรือไลฟ์สไตล์นะครับที่มีความต้องการอะไร และ canon ก็จะสร้างและผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงสุด ที่สำคัญคือต้องเป็นไปได้นะครับ เพื่อส่งผ่านต่อทั้งสินค้าและบริการให้กับผู้บริโภคอย่างตรงไปตรงมาและตรงกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด เราเดินทางมาถึงบริษัท Canon Inc นะฮะ ซึ่งเป็นกองบัญชาการของค่าย Canon ที่ใหญ่ที่สุดก็ว่าได้มีพนักงานมากถึง แปดพัน คนประกอบด้วยตึก เจ็ด ตึกใหญ่ๆนะครับเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจ Canon ก่อตั้งครั้งแรกนะครับใช้ชื่อว่าควานนอน นั่นมีความหมายถึงเทวรูปพันมือหรือพระ พระพันมือนะครับในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม โดยกลุ่มวิศวกรชาวญี่ปุ่น ในสมัยนั้นนะครับหลังที่จะพัฒนากล้อง canon ในยุโรปเสร็จก็ กลับมาที่ญี่ปุ่นนะครับเพื่อจะมาสร้าง บริษัทหรือค่ายกล้องในญี่ปุ่นโดยเริ่มจากตึกแถวสามชั้นเล็กๆนะครับริมถนน ในกรุงโตเกียว สร้างกล้องฟิล์มในยุคต้นๆนะครับ โดยมีออเดอร์จากต่างประเทศเข้ามาในยุคแรกๆแล้วก็เริ่มสะสมสะสมองค์ความรู้ต่อยอดมาเรื่อยๆ Canon มีนวัตกรรมที่จดลิขสิทธิ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะครับปัจจุบันก็มีมากถึง สองพัน รายการนะครับ มีฐานการผลิตกล้องนะครับเฉพาะกล้องอยู่ในสามประเทศคือญี่ปุ่นไต้หวันและมาเลเซีย ผู้บริหาร canon นะครับมองตลาดเอเชียว่า มีความสำคัญและกำลังเติบโตเป็นที่หมายปองนะครับกับ กลุ่มนักธุรกิจมากมายนะครับโดย Canon นะครับตั้งเป้าตลาด ไว้สูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเฉพาะไอตัวกล้อง อี โอ เอส นะครับตั้งเป้าว่าจะทำยอดขายถึง ห้าสิบ ล้านตัวนะครับและเลนส์ อี เอฟ นะครับก็ตั้งเป้าไว้ที่ เจ็ดสิบ ล้านตัว วันนี้ Canon เปิดกล้องนะครับโชว์กล้องสายโปรให้เราดูก็คือ Canon วัน ดี เอ็กซ์ นะครับที่มีช่องมองภาพเป็นแบบ Full Frame นะครับความละเอียดสูงสุดถึง สิบแปดจุดหนึ่ง ล้านและสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้ สูงถึง สิบสอง เฟรมต่อวินาที และอีกตัวหนึ่งก็คือ King of Compact ที่หลายๆคนตั้งใจรอมานานเหลือเกินนะครับ ก็คือ Canon วัน จี เอ็กซ์ นะครับ เป็นกล้องในตระกูล Series G นะครับด้วยการพัฒนาตัวเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ถึง หนึ่งจุดห้า นิ้ว เทียบเท่ากับเซ็นเซอร์ของกล้อง ดี เอส แอล อาร์ แก้ปัญหาเรื่อง noise และคุณภาพรูปได้อย่างชัดเจน ให้ความละเอียดสูงสุดถึง สิบสี่จุดสาม ล้านพิกเซล ให้ ไอ เอส โอ สูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากที่สำคัญนะครับ จี วัน เอ็กซ์ นะครับ ใช้ระบบปฏิบัติการของ Digifight ที่จะมีเทคโนโลยีที่เสริมเขี้ยวเล็บสร้างภาพในแนวการถ่ายรูป Twilight หรือถ่ายภาพต่อเนื่องได้อย่างสนุกสนานนะครับ ไม่แพ้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ และยังมีโครงการขยายสายการผลิตกล้องตระกูล อี โอ เอส ตระกูล C นะครับ หรือ Cinema นะครับ ให้ใหญ่และขยายกลุ่มมากยิ่งขึ้น ความคิดที่ตกตะกอนในอนาคตอันใกล้นี้ครับ ไม่เกิน สอง เดือนที่ที่ตลาดกล้องของ Canon ที่จะระบายสินค้านะฮะ โดยเฉพาะกล้อง Compact ที่มีคนเลือกใช้มากที่สุดนะครับ เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์และมีแอปพลิเคชันเชื่อมโยงกับโลกของการสื่อสารหรือโซเชียลมีเดียนะครับ หลังจากถ่ายรูปเสร็จก็สามารถกดนะครับ Wi-Fi และข้อมูลทางด้านรูปก็เข้าทั้ง iPad หรือ iPhone นะครับ หรือ Galaxy Pad นะครับ แล้วก็สามารถส่งข้อมูลโลดแล่นในโลกการสื่อสารต่อไปครับ